สวัสดีครับ ผมช่างโบ้จาก Probike นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงส่วนของการเตรียมจักรยานก่อนปั่นงาน PROBIKE GRAND CENTURY นะครับ เนื่องด้วยระยะทางที่มีทั้งสอง สองเส้นทางนะ ทั้ง ห้าสิบ ทั้ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ยเป็นเส้นทางค่อนข้างไกล ผมแนะนำให้ทำการตรวจเช็คเบรกเกียร์นะครับ เรื่องของล้อแรงดันลมยางนะครับ ทีนี้มาเช็คกันก่อนได้ เพราะว่าเรื่องของเกียร์เนี่ยถ้าเราปั่นแล้วเกียร์ไม่ smooth เนี่ยบางทีมันจะมีเรื่องของเกียร์ไม่แม่นหงุดหงิดเวลาปั่นนะครับในเรื่องของเบรกก็คือเวลาเราลงเขาลงทางไกลเนี่ยถ้าเบรกเรายังไม่ดีพอเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เบรกเราเบรกไม่อยู่เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ มีหลายสาเหตุแต่หลักๆคือเรื่องของสายเกียร์หย่อนตั้ง low high ยังไม่ดีพออะไรเนี่ยครับเรื่องของเกียร์เนี่ยบางทีเราสามารถปรับเองได้แต่ในกรณีที่สายเป็นสนิมหรือสายมีปัญหาหรือว่าสายมันขาดอยู่ข้างในเนี่ยเรื่องของตัวนักปั่นเองไม่สามารถทำเองได้อันนี้ต้องไปให้ช่างที่มีความชำนาญนะครับในการเช็คตรวจสภาพตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวกะโหลกนะครับหรือว่ากะโหลกมีปัญหากะโหลกดังเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้เองเพราะว่าต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางนะครับ จริงๆก็มีอยู่ค่อนข้างหลายรายการนะถ้าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยส่วนของเบรกนะครับผ้าเบรกติดหรือดิสสีนะครับ
ระยะเบรกครับ ตอนนี้ ทางด้านขวาจะมีระยะห่างครับ ส่วนทางด้านซ้ายจะเห็นว่ามันติดครับทำให้ล้อฝืดแล้วเราก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะในการปั่น
ยางนะครับยางนอกว่าแตกรายงานหรือเปล่านะครับ
นี่นะครับ เวลาบีบก็จะเห็นว่ายางแตกรายงานนะครับทำให้ยางในการยึดเกาะถนนน้อยลงน้อยลงไปครับ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
แล้วก็ในส่วนของชุดถ้วยคอหลวมไหมหมุนฝืดหรือเปล่านะครับ
คอไม่แน่นนะครับนี่ครับสังเกตตรงนี้ จะมีการให้ตัวครับ
แล้วก็ในส่วนของกะโหลกปั่นมีเสียงดังหรือเปล่านะครับ
ตรงกะโหลกครับที่จะเปื้อนครับจะเป็นบริเวณทั้งซ้ายทั้งขวาครับที่ทำให้เกิดเสียงแล้วก็มามีแรงเสียดทานที่ทำให้เรารู้สึกฝืดเวลาปั่นจักรยานได้ครับ
เพราะทุกอย่างเนี่ยเรื่องเป็นเรื่องของความปลอดภัยทั้งนั้นเลยนะครับเป็นไปได้ก็อยากให้เตรียมจักรยานให้พร้อมก่อนออกปั่นนะครับทุกครั้งเลยนะครับ สำหรับนักปั่นนะครับที่ต้องการอัปเกรดเนี่ยด้วยเส้นทางเรารู้สึกจะมี เค โอ เอ็ม ด้วยใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยจะเรื่องของความชันเข้ามาเกี่ยวข้องในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยปั่นไม่ไหวจริงๆหรือว่าแรงเรายังโอเคเราแรงเรายังไม่เยอะพอเนี่ยเราสามารถอัปเกรดในส่วนของเฟืองท้ายนะครับซึ่งเฟืองท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวตีนผีตัวโซ่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถไปซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือโปรไบค์สาขาสวนลุมและสาขาพระรามสามได้เลยนะครับ